วันนี้นะครับผมจะพูดถึงแอปที่สามารถเล่นเน็ตฟรีได้จริงๆนะครับที่น้องๆถามมาว่าผมเนี่ยชอบแอปไหนมากที่สุดแล้วผมเนี่ย รู้สึกว่าแอปไหนเนี่ยมันใช้งานได้ดีบ้างแล้วผมเนี่ยประทับใจแอปไหนนะครับผมคือมันถามมาเยอะเกินจะให้ไปไล่ตอบทีละคอมเมนต์คงจะไม่ไหว นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้ทำคลิปพูดถึงแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะบอกแบบนี้ แอปที่ผมคิดว่าผมประทับใจเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมีอยู่4แอปพลิเคชัน VPN นะซึ่งในช่องของผมเนี่ยผมก็เคยทำมาอยู่หลายแอปอยู่เหมือนกันแต่ ที่ประทับใจและก็ประทับใจส่วนตัวจริงๆมีแค่4ตัวเท่านั้น ผมจะพูด1 2 3 4ไปไม่ได้เรียงว่าไหนดีกว่ากันนะครับแต่ว่าผมจะพูดทีละลำดับ นะฮะโอเคคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผม ตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วผมประทับใจนะครับเป็นแอปพลิเคชัน VPN ที่ผมเคยใช้ครั้งแรกเลยนะก็คือราชา VPN นะครับราชา VPN เป็นแอป VPN ที่ผม ใช้ครั้งแรก ตั้งแต่การเข้าวงการมารู้จักกับ VPN เนี่ยนะตั้งแต่มาศึกษาเนี่ยนะผมลองราชา VPN เป็นตัวแรก ราชา VPN เนี่ยตอนแรกที่ผมลองเนี่ยผมเชื่อมต่อไม่ค่อยติดเพราะผมไม่มีความเข้าใจนะในส่วนของแอปนี้แต่พอมีความเข้าใจในแอปราชา VPN นะแล้วก็ไปศึกษาจากที่กลุ่มเน็ตฟรีใน Facebook เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า สามารถเชื่อมต่อและเล่นได้ทุกครั้ง ดู YouTube ได้นะฮะเล่น Facebook ได้เล่นเกมได้นะฮะ แล้วก็เขามีอัปเดตมาเรื่อยๆเขาไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างไว้นะสมมุติว่าเราดาวน์โหลด VPN นี้ไว้เขาก็ไม่ได้แบบปล่อยทิ้งร้างเราไว้เขาก็มามีการมาดูแลตลอดก็เลยคิดว่าอ่ะราชา VPN เป็นแอปตัวแรกที่รู้จักแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานแล้ว ก็ชอบนะฮะเป็นการส่วนตัว แอปที่2จะเป็น ABC VPN นะฮะ ABC VPN เนี่ยพูดถึงการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับผมความเสถียรภาพเนี่ยก็โอเคนะค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ที่ประทับใจก็คือได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ VIP บ่อย เขามาแจกบ่อยนะฮะจะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ VIP แจกที5วันหรือ10วันอะไรเงี้ยนะเขาก็มีมาแจกเรื่อยๆแล้วผมก็ได้ทดสอบนะฮะหลังจากเข้าไปทดสอบเล่นเนี่ยปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ VIP ที่เขาแจกมาเนี่ยคือมันก็เล่นได้ไหลลื่นดี TrueMove สามารถเล่นได้ฟรีแบบ 100% นะครับผม dtac แล้วก็ AIS เนี่ยก็ยังคงต้องมีการใช้โปรโมชั่นในการเป็นสะพานเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่นะฮะ แต่พูดถึงในเรื่องของการเล่นที่ไหลลื่นนะครับก็ถือว่าประทับใจอยู่นะครับ แอปที่3การ์ตูน VPN การ์ตูน VPN เนี่ยผมเพิ่งมารู้จักกับการ์ตูน VPN เมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมา จากการที่มีน้องๆหลายคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับทดสอบแอปการ์ตูน VPN ให้หน่อย เพราะว่าในแอป การ์ตูน VPN เนี่ยนะ ผม จะว่ายังไงเดียเวลาผมรู้จักกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็จะใช้แค่ราชา VPN หรือว่าอะไรเงี้ยทดสอบไงไม่เคยได้ลองเปิดใจมาลองใช้อย่างอื่นบ้างนะครับผมพอลองใช้งานเข้าจริงๆเนี่ยปรากฏว่าการ์ตูน VPN เนี่ยค่อนข้างที่จะแรง นะแรงสำหรับในการใช้งานเล่นเกมอะไรเงี้ยก็อยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ การอัปเดตต่างๆเนี่ยนะเขาก็มีมาให้แบบสม่ำเสมอ นะก็เลยคิดว่าการ์ตูน VPN ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ และตัวที่ 4 ที่ผมคิดว่าผมมีความสนใจ นะแล้วก็มีคนรีวิวในช่อง YouTube ค่อนข้างเยอะสำหรับแอปพลิเคชันตัวที่ 4 ที่ผมจะพูดถึงนะก็คือ iTim VPN นะเมื่อก่อนผมชอบอ่านผิดว่าอ่านว่า Item นะ iTim VPN เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่สามารถเล่นเน็ตฟรีได้จริงๆนะซึ่งผมเนี่ยแทบไม่ต้องจะพูดอะไรเยอะเลยนะฮะมีหลายๆคนออกมาทำคลิปเยอะแล้วนะครับแม้กระทั่งช่องใหญ่ๆอย่างช่องของครูหนึ่งสอนดีนะเขาก็พูดถึงแอปนี้ นะ ก็คือโดยรวมแอปเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะ กดเชื่อมต่อติดง่าย แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างโอเคมีความเสถียรดีนะฮะ แล้วของ TrueMove เล่นได้ฟรีแบบ 100% นะฮะ ไม่ต้องมีโปรโมชั่นไหนๆก็สามารถเล่นได้นะส่วนแอปอื่น dtac แล้วก็ AIS นะครับผมแล้วก็ซิมอื่นๆเนี่ยนะยังคงต้องมีการสมัครโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นสะพานเชื่อมนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเป็น 4 แอปพลิเคชันที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะไม่มีการที่ใครจะมาสปอนเซอร์หรือว่าไม่มีการที่ผมจะแนะนำนะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ส่วนของน้องๆเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันมือถือแต่ละเครื่องซิมแต่ละซิมเราไม่ได้ใช้ซิมที่เหมือนกันนะก็เลย ความประทับใจก็เลยแตกต่างกันออกไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้เชิญชวนให้ใช้งาน VPN แต่อย่างใดนะครับผมแล้วแต่คนชอบใครชอบใช้ก็ใช้ไปนะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเราอยู่ใน ประชาธิปไตยนะครับผมถึงแม้ชีวิตจริงประชาธิปไตยเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือ เราควรจะเป็นประชาธิปไตยนะฮะใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ใช้ไปนะครับผมก็ถ้าเกิดให้ผมแนะนำผมก็ยังคงแนะนำอินเทอร์เน็ตที่ได้จากเครือข่ายโดยตรงนะครับผมก็จะสะดวกแล้วก็ไม่ต้องกลัวปัญหาตามมาภายหลังอะไรนะฮะส่วนใครที่อยากจะใช้ VPN ต่อไปก็โอเคนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแอป VPN อื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะครับหรือว่าเขาผิดกฎหมายหรือว่าอะไรยังไงนะคือผมไม่เคยลองใช้ นะ ผมไม่เคยลองใช้แอปเขา แต่ผมเคยลองใช้ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วผมก็ประทับใจอยู่ 4 ตัวเนี้ยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมน้องๆก็ถ้าอยากจะทำตามอะไรเงี้ยน้องก็ต้องใช้วิจารณญาณของน้องเองนะใช้ความคิดเห็นของน้องเองด้วยนะในการเชื่อมต่อ VPN ต่างๆมันมีเงื่อนไขอยู่ ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายดายขนาดที่แบบเราโหลด VPN มาเราเชื่อมต่อปั๊บเล่นได้เลยนะฮะมันมีการแก้ไขบ้างมีการปรับเปลี่ยนบ้างบางทีน้องเข้ามาดูช่องของพี่เนี่ยนะครับ คลิปลงไปประมาณเดือนกว่าอย่างเงี้ย แล้วน้องมาดูทีหลังปั๊บ เชื่อมต่อไม่ได้นะด่าพี่เฉยเลยนะคือแบบนั้นก็ไม่ถูกนะครับมันมีการอัปเดตอยู่สม่ำเสมอถ้าคลิปเก่าๆมันใช้งานได้ตลอดไปจริงๆพี่คงไม่ต้องมานั่งทำคลิปใหม่ๆทุกวัน <laughs> มาให้อัปเดตให้น้องๆได้ดูว่ามันใช้งานได้จริงๆนะครับผมก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะซึ่งปกติแล้วก็ไม่น่าจะมีใครฟังมาถึงตรงนี้นะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมหน่อยแล้วกันนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีคนฟังจริงๆนะครับผมจะได้ออกมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับผม ให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะฮะโอเคคิดว่าคลิปนี้ผมน่าจะให้รายละเอียดความคิดเห็นส่วนตัวที่น่าจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องของเน็ตฟรีเดี๋ยวจะมีอัพให้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะฮะและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมีฟองแชนแนลคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ